สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ครูแอนนะคะ ในวันนี้ครูจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ชีวิตกับสิ่งแวดล้อม เรื่องการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตนะคะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น ไปดูกันเลย สิ่งมีชีวิตคืออะไร มีการปรับตัวอย่างไรนะคะ สิ่งมีชีวิตก็คือสิ่งที่ต้องการน้ำ อาหาร อากาศ มีการเจริญเติบโตได้ ขับถ่ายของเสียได้ สืบพันธุ์ได้นะคะ โดยสิ่งมีชีวิตจะมีความหลากหลายมากๆเลยในธรรมชาตินะคะ และสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นนะคะ ก็จะต้องมีการปรับตัวค่ะนักเรียนเพื่อที่จะให้เขาอยู่ในแหล่งที่อยู่อาศัยได้โดยปลอดภัยนะคะ โดยสิ่งมีชีวิตนะคะ จะสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือพืชแล้วก็สัตว์ค่ะ เห็นไหมคะ ภาพพี่หมีกับต้นไม้ในน้ำนี้นะคะ ก็เป็นตัวอย่างของพืชและสัตว์นะคะ ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ซึ่งเขาก็จะต้องมีการปรับตัวให้อยู่กับที่อยู่หรือสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่นั่นเองนะคะ มีอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าพืชและสัตว์จะมีการปรับตัวอย่างไรกันบ้างค่ะ สิ่งมีชีวิตมีการปรับตัวอย่างไรนะ ไปดูกันเลยค่ะ สิ่งมีชีวิตชนิดแรกนะคะ ก็คือพืชนะคะ พืชจะมีการปรับตัวดังนี้ค่ะ พืชชนิดแรกนะคะ ได้แก่ต้นโกงกางค่ะ ต้นโกงกางนะคะ จะมีการปรับตัวโดย ปรับสภาพร่างนะคะ เปลี่ยนแปลงรูปร่างของเขาให้มีความยาวมากขึ้น แล้วก็มีผนังที่หนามากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะให้สามารถอยู่รอดในป่าชายเลน ซึ่งเขาอาศัยอยู่ในป่าชายเลนที่อยู่ชายทะเลนะคะ แล้วก็จะมีน้ำจากทะเลนะคะ ซัดเข้าหาฝั่ง เป็นเวลาหลายครั้งนะคะ ซึ่งทำให้ต้นโกงกางต้องมีการปรับสภาพโดยยืดรากให้ยาวขึ้นตามระดับของน้ำทะเลที่ซัดเข้ามานั่นเองค่ะ พืชชนิดต่อมานะคะ ก็คือต้นกระบองเพชรนั่นเองค่ะนักเรียน กระบองเพชรนะคะ เป็นพืชที่สามารถอยู่ในพื้นที่แห้งแล้งได้นะคะ หรืออยู่ท่ามกลางทะเลทรายได้ โดยที่ไม่ต้องมีน้ำเลยค่ะ ทะเลทรายก็บ่งบอกอยู่แล้วนะคะ นักเรียนว่าเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งแล้วก็ไม่มีน้ำเลยนะคะ ซึ่งกระบองเพชรก็จะมีการปรับตัวโดยเปลี่ยนใบให้กลายไปเป็นหนามนั่นเองค่ะ เพื่อลดการคายน้ำนะคะ ทำให้เขาสูญเสียน้ำออกไปน้อยมาก แล้วก็ทำให้เขาเก็บน้ำไว้ในร่างกายได้มากขึ้นค่ะ ทำให้ต้นกระบองเพชรสามารถอยู่ในพื้นที่แห้งแล้งได้อย่างสบายๆเลยค่ะนักเรียน บางคนอาจจะสังเกตนะคะ ต้นแคคตัสหรือกระบองเพชรของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ว่ามีหนามแหลมคมแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆเลยค่ะ สัปดาห์ละครั้งกระบองเพชรก็ยังอยู่ได้สบายๆเลยนะคะ พืชชนิดต่อมาค่ะ ดอกสีชมพูสวยสดใสเป็นพู่กันแบบนี้ ต้นนี้มีชื่อว่าต้นไมยราบค่ะนักเรียน ต้นไมยราบนะคะ จะตอบสนองต่อการสัมผัสนะคะ โดยเมื่อเราเดินไปเหยียบหรือไปชนเขา ใบของต้นไมยราบจะหุบใบลงทันทีค่ะ เพื่อป้องกันการทำลายของคนอื่นนะคะ หรือศัตรูนะคะ เขาจะหุบใบเพื่อความอยู่รอดค่ะ และเมื่อไม่มีใครไปสัมผัสเขา เขาก็จะกางใบออกสังเคราะห์แสงได้เหมือนเดิมค่ะ พืชชนิดต่อมาก็คือต้นผักตบชวานะคะ ผักตบชวามีดอกสีม่วงค่ะ ลอยอยู่บนน้ำ อาศัยอยู่ในห้วยหนองต่างๆนะคะ ผักตบชวาจะมีการปรับตัวโดย เปลี่ยนลำต้นของเขาค่ะ ปรับลำต้นให้มีน้ำหนักเบา แล้วถ้าเราผ่าดูข้างใน ลำต้นของต้นผักตบชวานะคะ จะมีลักษณะคล้ายฟองน้ำค่ะ ทำให้ต้นผักตบชวาสามารถลอยน้ำได้แล้วก็สังเคราะห์แสงได้ค่ะ ต่อไปพืชชนิดสุดท้ายนะคะ คือต้นดอกทานตะวันนั่นเองค่ะ ทานตะวันนะคะจะมีการตอบสนองต่อแสงแดดนั่นเองค่ะ โดยทานตะวันจะหันหน้าไปในทิศที่พระอาทิตย์ขึ้นเสมอ ลองสังเกตดูนะคะ เพื่อรับแสงแดดแล้วก็สังเคราะห์ด้วยแสงได้นั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูการปรับตัวของสัตว์กันบ้างค่ะนักเรียน สัตว์ชนิดแรกนะคะ ทายกันถูกไหมเอ่ย รูปร่างระโยงระยางแบบนี้ นี่คือตัวอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องแล้วค่ะ สัตว์ตัวนี้มีชื่อว่าม้าน้ำนั่นเองค่ะ ม้าน้ำนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างและก็สีให้คล้ายคลึงกับพืชใต้ท้องทะเลลึกค่ะ เพื่อที่เขาจะเอาไว้อำพรางตัวจากศัตรู เพื่อความอยู่รอดของเขานั่นเองนะคะ ภาพต่อมาเป็นภาพของน้องหมีค่ะ หมีขั้วโลกตัวนี้นะคะ เขาจะอาศัยอยู่ในที่หนาวเย็นหรืออยู่ขั้วโลก ซึ่งมีแต่ธารน้ำแข็งและก็หิมะเยอะมากเลย หมีจะมีการปรับตัวโดยสร้างขนอันหนานุ่มขึ้นมาปกคลุมร่างกายนะคะ เพื่อที่จะสร้างความอบอุ่นให้ร่างกายและทำให้เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ในที่หนาวเย็นเยือกแบบนี้ได้สบายๆค่ะ สัตว์ชนิดต่อมานะคะ ค้างคาวค่ะ ห้อยหัวลงมากันเลยทีเดียวนะคะ ค้างคาวนะคะ เขาจะตอบสนองต่อแสงค่ะนักเรียนโดยตอนกลางวันค้างคาวจะนอนในถ้ำค่ะ ส่วนตอนกลางคืนค้างคาวจะบินออกหากินค่ะ นักเรียนคงเคยสงสัยว่า คุณครูคะ ค้างคาวเนี่ยออกหากินได้ยังไงคะ ในเมื่อตอนกลางคืนมันมืดขนาดนั้น คุณครูจะเล่าให้ฟังนะคะ ค้างคาวเขาจะใช้คลื่นเสียงความถี่ต่ำนะคะ มีชื่อว่าโซน่านะคะ ส่งออกไปกระทบกับแหล่งอาหาร เมื่อเขารู้ว่าแหล่งอาหารอยู่ตรงไหน เขาก็จะบินพุ่งตรงไปกินทันทีเลยค่ะนักเรียน ภาพต่อมาเป็นภาพหมีแม่ลูกนะคะ หมีขอหรือหมีหมานั่นเองค่ะ เขากำลังนอนจำศีลอยู่ในถ้ำนะคะ ในฤดูที่อาหารขาดแคลน เพื่อเป็นการเก็บรักษาพลังงานในร่างกายโดยการนอนอยู่นิ่งๆ ทำให้เขามีชีวิตอยู่รอดได้ในฤดูที่ไม่มีอาหารกินค่ะ และภาพสุดท้ายด้านล่างนะคะ เป็นภาพของการอพยพของนกเป็ดน้ำค่ะ นกเป็ดน้ำจะมีการอพยพมาจากแถบไซบีเรียนะคะ เพื่อออกมาหาอาหารกินในแหล่งที่อยู่ใหม่ เพราะไซบีเรียเข้าสู่ฤดูหนาวทำให้แหล่งอาหารขาดแคลนนั่นเองค่ะ เขาก็เลยต้องบินอพยพนะคะ มาข้ามทวีปมากันเลยทีเดียวนะคะ มาในเขตอบอุ่นค่ะ เพื่อที่จะมาหาแหล่งอาหารใหม่นั่นเองค่ะ จากเนื้อหาที่เรียนไปแล้วนะคะ พืชและสัตว์นะคะ สิ่งมีชีวิตนะคะ แบ่งออกเป็นสองประเภท คือพืชและสัตว์ ซึ่งพืชและสัตว์นะคะ จะมีการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดนะคะ ในแหล่งที่อยู่อาศัยหรือสิ่งแวดล้อมของเขานั่นเองนะคะ สำหรับกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนทำการทดลองกิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ใบพืชที่แห้งแล้งเก็บน้ำไว้ได้อย่างไร ซึ่งคุณครูจะลงคลิปการทดลองเป็นตัวอย่างเอาไว้ในคลิปถัดไปนะคะ แล้วให้นักเรียนลองทำการทดลองตามคลิปสั้นๆนะคะ แล้วส่งคลิปการทดลองมาให้ครูดูในคอมเมนต์นี้ด้วยนะคะ ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วขอให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะนักเรียน ชั่วโมงนี้คุณครูขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายจ้า